อันนี้ต้นกระโดนบ้านเราได้ทุกคน ที่เรากินกันน่ะป้าณัฐเก็บแล้วนี่ ออกไปซื้ออะไรนะ ไปซื้อหมูมาทุกคน ซื้อหมูปิ้ง นะก็เลยแวะถ่ายดอกไม้สวยๆให้ชมเนาะ นี่ ดอกไม้ในโครงการนี่แหละทุกคน สวยนะ กำลังแตก ต้นอะไรไม่รู้ แต่ว่าโครงการก็ปลูกไว้ตรงสนามเด็กเล่น ตอนเย็นถ่ายไม่ได้ทุกคน ตอนเย็นว่าจะพามาชมนะ แต่ว่าเด็กเยอะ สวย แต่ตอนเช้าไม่มีคนนะ น่าเดินอยู่ตอนเช้าอะ กว้างอยู่ ตอนเช้าน่าเดิน แต่ตอนเย็นน่ะ เด็กเยอะแต่ถ้าฝนตกอ่ะ ก็ไม่มีใครมาอีกอ่ะ นู้นน่ะไปถึงตรงนู้นเลยทุกคน กว้างไปถึงด้านนู้นเลย แต่ป้าณัฐไม่เดินไปเด้ <laughs> อันนี้เดี๋ยวพอสายๆสักหน่อยนะ ทุกคน โอ้ย มันจะบานสวยมากเลย ป้าณัฐชอบชอบนะ แต่ป้าณัฐเอาไปปลูกแล้วมันยาว ไม่ได้ตัดเนาะ ไปแล้วทุกคน ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปให้ป้าณัฐ ป้าณัฐเห็นยอดอันนี้ไง ป้าณัฐก็เลยแวะ นี่ถ้ามีบันไดนะ ได้อีกนะ สูงๆ แต่ว่า พอแล้วแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วทุกคน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมคลิปให้ ป้าณัฐมีดอกไม้สวยๆมาให้ชมนะคลิปนี้ พร้อมกับผักกระโดน <laughs> คนชอบกิน <laughs> ลงคลิปจะต้องบอกว่าต้องแฮชแท็กคนชอบกิน เพราะว่าป้าณัฐคนชอบเก็บชอบกินชอบทำทุกคน เนาะ คลิปนี้ไม่มีอะไรจ้ะทุกคน เอาดอกไม้สวยๆมาฝาก อันนั้นต้นจานทุกคน ต้นจาน ต้นจานก็เป็นพุ่มๆเหมือนต้นจานบ้านเราแหละเนาะ ก็อันเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่เขาเอามาปลูกเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะ พาชมดอกไม้สวยๆค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปให้นะคะ ช่องป้าณัฐสตอรี่ยินดี ขอบคุณทุกๆคนมากๆ ที่ ชมคลิปให้ป้าณัฐเนาะ ป้าณัฐขอบพระคุณมากๆค่ะ ไว้ ป้าณัฐจะทำคลิปดีๆ หาดอกไม้สวยๆ สถานที่สวยๆ มาให้ทุกคนดูนะคะ จะทำคลิปที่มีคุณภาพ เพราะว่าช่วงนี้ก็ทนดูไปก่อน เพราะว่ามือใหม่เนาะทุกคน ป้าณัฐขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีนะคะ